แชมป์กล้วยสวยไหมลูก กล้วยสวยไหม นานไหนไหนไหน คนปลูกกล้วยนะโชว์หน่อยสิ ใครเป็นคนปลูกเนาะ
จะตกกองดินเดี๋ยวแป๊บนึงจะตกกองดิน
ไหนไหนแชมป์เจ้าของสวนไปดูสิ ไปยืนข้างๆเอาระวังระวังอย่าไปใกล้ๆ
อุ้ย หนาม
อย่าไปยืนใกล้นะ เดี๋ยวมันจะตกนะไปยืนข้างๆดิ
หนามทิ่ม หนามทิ่ม
ถอยไปอีกนิดนึง ไปยืนตรงใกล้ๆระวังตกนะ
ไม่ตก
ไม่ใช่ตรงใกล้ๆกับเครือกล้วยนู่นน่ะ พี่พาจับลูกไปยืนข้างๆกับใกล้ๆกับกล้วยให้น่ะ ไปเจ้าของสวนมายืนดิ นี่ตรงนี้ตรงเครือกล้วยทางนี้ เอานี่
ตรงไหนล่ะ
ยืนเทียบกับกล้วยตรงนี้ไงเครือกล้วยเห็นไหมเนี่ย ได้ไหม
ได้
พอแล้วไม่ต้องลงไปใกล้ ยิ้มหน่อย นี่เจ้าของสวนมาเอง
ดูมือสิ ทำสวนตัวเองให้สวย
โอเค
หนามทิ่มช่วยด้วยทุกคนหนามทิ่ม ดูสิ
แชมเปี้ยนทำอะไร
หนามทิ่ม
ไม่ใช่จะทำอะไรเนี่ย
จะขุดดิน
จะขนดินเหรอ
ไอหินอันนี้มันโคตรแข็งเลย
เหรอ
อย่า